กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันเซปักตะกร้องานกาชาดศรีเมืองใหม่ ที่จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 ธันวาคม 2566 นี้ ที่มีนักเตะตะกร้อฝีเท้าดี ระดับแนวหน้าของประเทศ พบกับแชมป์เก่าเจ้าซ้ายมหาปลัยทวีศักดิ์ทองสาย ตัวชงอัจฉริยะบ๊อบบี้รังสีโรจน์พร้อมด้วย จอมเสิร์ฟปืนโต โทนี่ ทินบางบน โดยผู้ที่จะมาล้างแค้นก็คือ ราชาหน้าตะข่าย พรชัยเขาแก้ว สายสั่งตายศิริวัฒน์สาขา พร้อมกับตัวชง ยศซ่า ลาเทค ยศวัฒน์อุทัยจรูนศรี นอกจากนี้ยังมีขวัญใจไอดอลเก่งบ้านบะขาม มากับคู่หูนรกแตกบอลน้อยบ้านบะขาม พร้อมกับตัวเสิร์ฟจรวดทางเรียบเจ้าต้นพุทธิพงษ์ภักดี ยังไม่หมดพบกับตะกร้อเจ้าพ่อคอนเทนต์เจ้าโยบั้งไฟที่มากับเจ้าแก๊ปสายฟ้า พร้อมคู่หน้าตัวฮอตเจ้าซันนี่ตีนตุ๊กแก่ เจ้ากล้วยท่วมโลก และนักเตะตะกร้อแนวหน้าของประเทศไทยอีกมากมาย อย่าลืม 19 ถึง 20 ธันวาคม 2566 นี้เท่านั้น งานนี้มันแน่ๆ
สายลมต้นผู้ดังตาม สายลมต้นผู้ดังตามกำผู้งามบ้านไอ้เนานัง เสียงเอินสั่งน้ำลังเยิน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 ก็เยิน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 ได้ยินเออ